สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยนะคะ สูตร1เม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ โอ้ยหมด หมดหมดนะคะพี่น้อง สำหรับวันที่ 24 นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะของวันที่ 25 นะคะ เมื่อวันที่ 24 นะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ พี่น้อง เข้ารอง 8 นะคะ พี่น้อง เข้ารอง 8 ตัวเด่นไม่มานะคะ วันนี้เนาะ เข้ารอง 8 นะคะ เข้ารอบสุดท้ายนะคะ รอบ VIP เนาะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง FC นะคะ ที่ตามสูตร 1 เม็ดเดียวด้วยนะคะ ส่วนสูตรวัดใจนะคะ สูตรวัดใจเข้าทั้ง 8 และ 2 นะคะ พี่น้องจ๋าเข้าทั้ง 8 และ 2 เนาะของวันที่ 24 นะคะ ถ้าได้ 2 ไปก็ได้ตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะคะ 2112 เนาะ แล้วก็ 26 นะคะ ชุดกันเนาะ ก็ลุ้นๆไปด้วยกันนะคะสำหรับสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ แล้วก็สูตรวัดใจนะคะแอดมี 2 สูตรนะคะ สำหรับแนวทางฮานอยนะคะ สมุดหมดเปลี่ยนสมุดนะคะ พี่น้องวันนี้เนาะ วันที่ 25 นะคะ 25 มีแนวทางลาวพัฒนาด้วยนะคะ แอดปล่อยคลิปไปแล้วนะคะ สามารถหาดูได้นะคะ พี่น้องจ๋า วันที่ 25 นะคะ เดือนตุลาคมนะคะ 2564 นะคะ กับแอด เพียรพารวยนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ทุกคอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ ฮานอยนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ไม่ว่าแนวทางจะเข้าหรือจะหลุดนะคะ ก็ยังมีกำลังใจดีๆ มาให้ เห็นเรื่อยๆนะคะ พี่น้องจ๋า เจาะให้ 2 ตัวบนล่างนะคะ มีพี่น้อง FC ถามมานะคะทำไมไม่ให้ 3 ตัวเนาะ แอดทำไม่ทันนะคะ พี่น้องทำไม่ทันเนาะ สำหรับ ตัวเด่นนะคะ อันนี้วิ่งรูดนะคะ เด่นนะคะ วันนี้แอดให้เด่น2นะคะ รองที่5นะคะ เม็ดเดียวคือ2เนาะ วิ่งรูด2นะคะ 20นะคะ 21 22 23 24 25 26 27 28นะคะ แล้วก็29เนาะ สำหรับตัวที่ชอบนะคะ เดี๋ยวจะลงให้นะคะ ได้ตัวไหนไปแล้วนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ อย่าลืมตัวกลับเนาะ เพราะว่าแอดก็ไม่ทราบว่าจะมาตัวไหนนะคะพี่น้อง 4น้อยนะคะ พิเศษ ปกตินะคะ สำหรับตัวที่แอดชอบนะคะ 2992นะคะ 2772 2552 2662 2002นะคะ ติดเบิ้ลไว้หน่อยก็ดีนะคะ พรุ่งนี้วันจันทร์นะคะ พี่น้องติดเบิ้ลไว้หน่อยเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ รักษาสุขภาพนะคะ พี่น้องจ๋า ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ